รีวิวนะครับ นี่คือลูกโม่ อามสกอร์ ขนาด สี่ นิ้ว เอาเลย รุ่น Edition <coughs> ยิงไปแบบเต็มที่ อ๋อโดน อ้าว มันบิดอ่ะ งั้นยิงไปเลย ยิง ดูระบบไปเฉย มีมีปิ้วด้วย เอามาดูใกล้ๆนะครับ เมื่อกี้ยิงไปแล้วสี่นะครับ เหลือในนี้อีกสอง ผมยิงที่ลูกหัวทองแดงนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ลูกหัวทองแดง มา เฮ้ย ออกไป ออกไป ดูครับ ยิงไกลๆไกลๆเลยผมอ้าว เร็วเกินไป สงสัยผมไม่แม่นเองละ <laughs> โอเค จบรีวิวนะครับ ดู